แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เปิดตาของบาลาอัม แล้วเขาก็เห็นทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าประทับยืนขวางทางอยู่ พร้อมด้วยแสงดาบที่ชักออกจากฝักที่อยู่ในมือแห่งองค์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ แล้วเขาก็ก้มศีรษะลงและซบหน้าลงถึงดิน พี่น้องความโลภทั้งโลก บางทีมันทำให้เราหน้ามืดตามัว ตาบอดฝ่ายวิญญาณ มันทำให้เรามองไม่เห็นน้ำพระทัยและแผนการของพระเจ้าสูงสุดในชีวิตของเรา ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าพูดกับเขาว่า ทำไมเจ้าถึงตีลาของเจ้าถึงสามครั้ง ดูสิ เราออกมาเพื่อต่อต้านเจ้า เพราะพฤติกรรมของเจ้าดื้อด้านและขัดแย้งกับเรา พี่น้องโฟกัสที่คำว่า เพราะพฤติกรรมของเจ้าดื้อรั้นและขัดแย้งกับเรา ต่อต้านเรา ให้เราสำรวจว่าพฤติกรรมของเราในตอนนี้ดื้อรั้นและขัดแย้งกับพระวจนะคำของพระเจ้าหรือไม่ ขัดต่อต้านคำสั่งของพระเจ้าหรือไม่ พระเจ้าสั่งให้เราทำสิ่งใด เราทำอย่างสัตย์ซื่อหรือไม่ หรือเราไม่ทำไม่พอ เรายังทำตามใจตัวเอง ตามความคิด ตามความมุ่งหมายของเราเอง เรากำลังดื้อรั้น และประพฤติขัดแย้งต่อพระวจนะคำของพระเจ้า ลาเห็นแล้วก็เลี้ยวหนีเราไปถึงสามครั้ง หากมันไม่เลี้ยวหนี เราจะฆ่าเจ้าให้ตายตอนนี้ แล้วปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ บาลาอามพูดกับทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้ว และเพราะข้าพเจ้าไม่รู้ พระองค์ประทับยืนขวางอยู่ เพื่อต่อต้านข้าพเจ้า แต่บัดนี้หากการไปของข้าพเจ้าไม่เป็นที่พอใจของพระองค์ ข้าพเจ้าจะกลับไป ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งกับบาลาอัมว่า จงไปกับคนเหล่านั้น แต่เจ้าจะต้องพูดเฉพาะสิ่งที่เราบอกเจ้าเท่านั้น ดังนั้นบาลาอัมจึงไปพร้อมกับผู้ยิ่งใหญ่ของบาลาก พี่น้องเราสังเกตคำพูดของบาลาอัมเหมือนเขาจะรู้ตัวว่าตัวเองทำผิด แล้วก็สำนึก เหมือนเขาจะสำนึก แต่ก็ยังพูดว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าพระเจ้าประทับขวางทางต่อต้านข้าพเจ้า คำถามคือบาลาอัมรู้ไหม รู้ เขารู้ตั้งแต่บริบทข้อที่สิบเอ็ดแล้ว กษัตริย์บาลากส่งผู้นำกลุ่มแรกมาพร้อมกับค่าจ้างสินบน พระเจ้ากำชับบาลาอัมนักหนาว่าอย่าไปกับพวกเขา เจ้าจะสาปแช่งคนของเราไม่ได้ เขารู้ แต่เขาก็ยังพูดในบริบทข้อที่สามสิบสี่อีกว่า หากการไปของข้าพเจ้าไม่เป็นที่พอใจของพระองค์ ข้าพเจ้าจะกลับไป จริงๆการเชื่อฟังอ่ะพี่น้อง ไม่มีคำว่าหาก ไม่มีคำว่าถ้า ไม่มีคำว่าหรือ มีแค่คำว่าเชื่อฟัง ไม่เชื่อฟัง ทำตาม หรือไม่ทำตาม อาเมน